ช่วยกด sub สู่ 1,000 Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมพบกับดำเนินเจดีและชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ดำเนินเจดีจะพามาดูถนนสาย 290 หรือวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ ทำการก่อสร้างโดยสำนักก่อสร้างสะพาน กรมทางหลวงนะครับ จะบอกว่าเส้นนี้ดำเนินเจดี เป็นผู้ควบคุมงานทางนะครับ ร่วมกับบริษัทสีแสงการโยธาและ Good Building Design ซึ่งเป็นบริษัทของคนโคราชเรานี่เองนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าดำเนินเจดีเป็นคนโคราชนะครับ และเป็นถนนเส้นแรกที่ ดำเนินเจดีทำการก่อสร้างจนแล้วเสร็จนะครับ สวยงามภาคภูมิใจมากกับการก่อสร้างถนนเส้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีดียังไงนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ที่ใกล้จะแล้วเสร็จและเตรียมส่งมอบงานให้กับกรมทางหลวงแล้วนะครับ
ครับ วันนี้ดำเนินเจดีก็จะพามาวิ่งดู เส้นทางสาย 290 วงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ ตอน แยกทางหลวงหมายเลข 2068 มันจบ แยกทางหลวง หมายเลข 205 นะครับ ซึ่งการก่อสร้าง ในส่วนนี้นะครับ เรียกว่าตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีระยะทางการก่อสร้างก็คือ 9,900 เมตร หรือ 9 กิโล 900 เมตรนะครับ ซึ่ง จะอยู่ที่หลักกิโลที่ 11 นะครับ ไปบรรจบ หลักกิโลเมตรที่ 21 นะครับ ตามหลักกิโลที่ใช้งานจริง งานที่ออกมาดี และสวยงาม แล้วเสร็จจนถึงทุกวันนี้ต้องขอขอบคุณ โปรเจกต์กรมทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกร โฟร์แมน พนักงานขับรถ หรือแม้แต่กระทั่งคนงานรายวันนะครับ ที่ช่วยกันทำงานจนถนนเส้นนี้ใกล้เสร็จลุล่วงแล้วนะครับ
ครับ เมื่อเราเดินทางมาจากขามทะเลสอนะครับ เส้น 2068 นะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเราก็จะเข้ามาทางเส้น 290 วงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ ซึ่งตอนนี้สำคัญอย่างไร ตอนนี้สำคัญคือเมื่อเลี้ยวเข้ามานะครับ เราก็จะมาผ่านเส้นตัดกับมอเตอร์เวย์สาย 6 คือ บางปะอินโคราชนะครับ ซึ่งเมื่อมาถึงบริเวณจุดนี้เมื่อทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางนี้ ก็จะคือด่านเก็บเงินของมอเตอร์เวย์นะครับ ก็คือ ด่านขามทะเลสอนะครับ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนเตรียมการก่อสร้างแล้วนะครับ ซึ่งด่านจะอยู่บริเวณนี้ ส่วนเมื่อตรงไปนะครับ ก็จะไปออกเส้น 205 ราชสีมาชัยภูมิได้นะครับ นี่ตรงไปเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกว่าถนนเส้นนี้มีดีตรงไหนสำคัญยังไงอ้อ แต่ที่ลืมบอกไปนะครับ เมื่อเลี้ยวเข้ามาแล้ว เลี้ยวไปทางขวานะครับ เราจะเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมาโดยไปออกบริเวณ สิ้นสุดของ มอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอินนครราชสีมานะครับ ซึ่งช่วงนี้ น่าจะไม่ทำการเก็บเงินนะครับ เพราะว่าไม่มีรั้วในการกั้นเขตนะครับ น่าจะสามารถสัญจรได้ เนื่องจากออกมาจากด่าน ก็จะเข้าเมืองไปลงบริเวณโฮมโปรนะครับ ซึ่งจะไปตัดกับเส้น 204 นะครับ เพื่อเดินทางไปยังขอนแก่นได้นะครับ
ช่วงสะพานตัดกับมอเตอร์เวย์นี้นะครับ ก็คือช่วงหลักกม. 14 นะครับ จากกม. 14 ไปกม. 19 นะครับ จะเป็น เส้นทางที่ค่อนข้างตรง เลยนะครับ เนื่องจาก นะครับ สี่แสงการโยธาร่วมกับ Good Building Design นะครับในการสร้างถนนเส้นนี้ ซึ่งบริษัท Good Building Design นะครับเป็นบริษัทของคนโคราชนะครับ ซึ่ง ได้รับนโยบายจาก เฮียหมูนะครับ ซึ่งเป็นเจ้านายนะครับ กล่าวไว้ว่าที่นี่คือบ้านเรา สิ่งที่เราสร้างคืออนุสาวรีย์นะครับ นี่คือ คำ ที่เจ้านายสั่งไว้ เลยเป็นที่มาว่าเราจึงต้องตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดนะครับ เพราะนี่คือบ้านเรา
ครับ เดี๋ยวดำเนินใจดีจะพามาดูถนนนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นของถนนเส้นนี้คือทำการก่อสร้างนะครับ ความกว้างที่ 11 เมตรนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา และบริเวณนี้คือบริเวณกม. 16 ไปหากม. 17 นะครับ ซึ่งช่วงนี้ เป็นจุดที่น่าถ่ายรูปที่สุดนะครับ อีกจุดหนึ่งของถนนเส้นนี้คือ ด้านหลังของดำเนินเจดีนะครับ เมื่อเรามองไปเนี่ยสามารถมองเห็น interchange ที่ตัดกับ ทางหลวงพิเศษนะครับ สาย 6 คือ บางปะอินนครราชสีมานะครับ หรือมอเตอร์เวย์นะครับ นี่ครับเราสามารถมองเห็นได้เลย และมองตามดำเนินมา เดี๋ยวดำเนินจะพาดูว่ามันมีดียังไงนะครับ ตรงนี้ ครับ จุดตรงนี้ก็คือเป็นถนน ที่สร้างค่อนข้างตรงเลยนะครับ เนี่ยมองไปจนสุดลูกตาเลยครับ ลูกหูลูกตาเลยเนี่ยดูได้เลย ซึ่ง จะไปถึงสะพานกม. 20 หรือ 21 นะครับ อยู่ตรงนู้น นะครับ ซึ่งเป็นเส้นตรงเลย เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดำเนินเจดีแนะนำว่า น่าจะมาถ่ายรูปได้นะครับ ใครดู เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันว่าเป็นยังไงในถนนเส้นนี้
ไปดูกันต่อครับว่าถนนเส้นนี้สวยงามขนาดไหน ระหว่างช่วงกม.นี้นะครับ จะเป็นช่วงที่วิ่งผ่าน ทุ่งนานะครับ ยาวเลย จนไปถึงสะพานกม.19 เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยงามขนาดไหนและเป็นเส้นตรงขนาดไหนนะครับ เมื่อมาถึงช่วงกม. 19 ไปหากม. 20 นะครับ ตรงนี้ทาง กรมทางหลวงโดยสำนักก่อสร้างสะพานนะครับ พิจารณา และประชุมหารือกันแล้ว ได้ทำการเปลี่ยนแบบนะครับ จาก box culvert 2ช่องนะครับ ให้มาเป็นสะพานนะครับ และมีจุดกลับรถใต้สะพานนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางนะครับ
ครับ นี่ดำเนินเจดีก็พามาดู จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือช่วงกม. 19-20 นะครับ ซึ่งเป็นสะพานข้ามทางนะครับ ซึ่งครั้งแรกในการก่อสร้างแบบจะเป็น box culvert นะครับ ให้รถลอด แต่ทางโครงการและ ได้ทำการปรึกษาหารือและประชุมกันหลายฝ่ายนะครับ และทำการ เปลี่ยนแบบก่อสร้างให้เป็นสะพานนะครับ ที่มีความสูงเกิน 5.50 เมตรนะครับ เพื่อให้รถใหญ่สามารถสัญจรได้นะครับ และเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สวยและน่ามาถ่ายรูปมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าบริเวณนี้เป็นยังไงทำไมดำเนินเจดีถึงบอกว่าเป็นจุดที่น่าถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งของโครงการนี้ดูกันนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ไปให้ถึงจุดสิ้นสุดโครงการของตอนหนึ่งเลยนะครับ และเมื่อลงจากสะพานนะครับ ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของการก่อสร้างนะครับ ก็คือจะไปบรรจบที่ ช่วงกม. 21 นะครับ รวม ระยะทางในการก่อสร้างก็คือ9 กิโล 900 เมตรนะครับ
ครับวันนี้ดำเนินเจดีก็พามาดู ถนนเส้น 290 วงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาตั้งแต่ต้นจนสุดปลายทางแล้วนะครับ ซึ่ง งานนี้นะครับกำลังเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ตอนนี้งานก็เสร็จมากว่า 90% แล้วครับ ใกล้จะ 100% แล้วเตรียมส่งรับมอบงานให้กับกรมทางหลวงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ภาคภูมิใจของดำเนินเจดีนะครับ เพราะดำเนินเจดีเป็นคนโคราช เรามาสร้างอะไรให้กับเมืองโคราชนะครับ เพราะที่นี่คือบ้านเกิดเรานะครับ เราต้องทำให้ดีที่สุด สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วย ชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยว เพื่อเป็นกำลังใจในการ ถ่ายทำและสร้างถนนดีๆ ให้กับเมืองโคราชต่อไป